วิเคราะห์ราคา SAND MANA GALA อดีตเคยปังปัจจุบันพังพินาศทรงกราฟว่าไงซื้อตรงไหนดีเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับมาลุยกันเลยนะแต่ก่อนอื่นที่เข้าไปสู่การวิเคราะห์กราฟเน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่า บทวิเคราะห์กราฟไม่ใช่สัญญาณซื้อขายและไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับถ้าเข้าใจพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับตัวของมานาเติ้ลขออนุญาตวิเคราะห์เป็นราคาไทยเนอะเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็คิดว่า เพื่อนๆน่ะน่าจะซื้อเป็นราคาไทยกันมากกว่านะครับส่วน SAND GALA เติ้ลขออนุญาตพูดเป็นราคา Binance นะครับเพราะว่ากราฟราคาไทยมันสั้นซะเหลือเกินนะครับมันวิเคราะห์อะไรแทบไม่ได้เลยนะมาเริ่มต้นกันเลยไม่ต้องเสียเวลากันนะครับสำหรับตัวของมานาเองเราเริ่มต้นนะครับจากภาพ Time Frame Day นะและ indicator ที่เราใช้เลยก็ง่ายๆครับมีตัวของเอ่อ Bollinger Band อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ พวกนี้เท่านั้นเองนะครับใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวจะพูดภาษาชาวบ้านให้ฟังจะได้เข้าใจกันง่ายๆเลยณตอนนี้ตัวของมานาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราดูจากตัวของทรงกราฟเนี่ยแน่นอนครับเราจะสังเกตภาพแบบนี้คือตรงนี้คือ low ล่าสุดใช่ไหมขึ้นไปทำ high ลงมาทำยก low อ่าตรงนี้ยก low ใช่ไหมครับขึ้นไปทำ high ที่ต่ำลงจังหวะที่ตัวของมานาเนี่ยทำ high ที่ต่ำลงเราไม่เคยรู้หรอกว่ามันจะ เป็นขาลงหรือเปล่าแต่จังหวะที่มันปิดแท่งต่ำกว่าราคาร้อยบาท ตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเลยแล้วว่ากราฟที่เป็นขาลงมักจะมีอาการกด high กด low เรียบร้อยครับเสียทรงขาขึ้นในภาพ Time Frame Day แล้วหลังจากที่หลุดราคาหนึ่งร้อย บาทกันไปและ เรารู้แล้วแหละมานาตอนนี้มันหลุดราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับใครที่ถือมานาอยู่เนี่ยเขาจะออกกันที่ราคาไหนกันถ้าเกิดต้นทุนคุณไม่รู้แหละได้ราคาที่เท่าไหร่กันแต่ถ้าคุณมีระบบการเทรดเช่น Three Golden ซี ดี ซี Action Zone พวกเนี้ยเขาก็จะให้คุณขายตั้งแต่ราคามันประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทและดังนั้น ใครที่เล่นรอบเก็งกำไร เมื่อมันมีสัญญาณขายตั้งแต่เดือนธันวาคม ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปยังไม่มีจังหวะซื้อเลย นะยังไม่มีจังหวะให้คุณซื้อเลยเพราะกราฟบอกว่ามันกำลังลงอยู่ นะครับมันกำลังลงอยู่ดังนั้นเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับแต่เราต้องวางแผนไว้เรารู้แล้วแหละกราฟกำลังลงอยู่ และตอนนี้ก็จะมีคนอยู่สองประเภทด้วยกันหนึ่งคนที่ถือเงินสดขายไปตั้งแต่เดือนธันวาคมตั้งแต่กราฟมีจังหวะในการขายและประมาณร้อยกว่าบาท สอง คนที่ถือมานาอยู่อาจแน่นอนครับ ถ้าวันนี้ต้นทุนของคุณเนี่ยอยู่แถวแถวราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาท นั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณครับ เพราะต้นทุนคุณโคตรถูกครับ แต่สำหรับใครที่ต้นทุนคุณแพงมาก ราคาร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท ผมอยากให้มีแนวคิดแบบนี้ไว้ อย่ามองว่าณวันนี้เนี่ย ผมอยากให้คุณมองเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลัก แน่นอนครับ สมมติถ้าผมเข้าซื้อเลยที่ หนึ่งร้อย บาท แต่ตอนเนี้ยกราฟมันลงมาที่ประมาณแปด หกสิบแปด บาทแล้ว หนึ่ง ผมจะมองว่าณตอนนี้ครับ ผมเจ็บแล้ว แต่ผมจะไม่ยอมเจ็บมากกว่านี้ อย่างน้อยโดนแค่มีดบาดพอ เจ็บแค่นี้พอ ไม่ยอมตัดนิ้ว คือจะไม่รอให้กราฟมันร่วงลงไปข้างล่าง สุดท้ายแล้วหลอกตัวเองว่าฉันทนไหว แล้วเราก็ไปขายข้างล่าง พอขายปุ๊บมันก็เด้งปั๊บ ตาม ปกติของกราฟที่ต้องสลัดเม่า จนกว่าเม่าจะคายของทั้งหมดยอมแพ้ปุ๊บกราฟถึงจะไปต่อ อันนี้คือแนวคิดของผม เอาความเสี่ยงเป็นหลัก ผิดทางแล้วรู้ว่าเป็นขาลงแล้วออกมาก่อน รักษาเงินทุนที่เรามีไว้ก่อน เดี๋ยวรอบขาขึ้นรอบใหม่ ค่อยซื้ออีกครั้งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วอันนี้คือแล้วแต่คุณนะว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ กลับมาที่ตัวของทรงกราฟครับ แน่นอนเลย แนวต้านที่สำคัญคือเส้นกดราคาสีเขียวครับ เมื่อใดก็ตามที่มานา rebound ขึ้นมาชนเส้นสีเขียวตรงนี้ มันจะเกิดการทดสอบการเปลี่ยนเทรนด์ครับ ถ้าขึ้นไปแตะตรงนี้แล้ว ไม่สามารถผ่านไปได้ แสดงว่ามันยังเป็นขาลงอยู่ แต่เมื่อใดที่มันสามารถเบรกเส้นกดราคาเส้นแนวโน้มตรงนี้ไปได้ อาจจะมองว่ามานาเริ่มกลับเทรนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นจังหวะซื้อแรก จังหวะซื้อแรกนะครับ คือการที่เขาสามารถเบรกเส้นกดราคาเส้นสีเขียวตรงนี้พร้อมการตั้ง stop loss อ่ะ นี่คือจังหวะในการซื้อแรกครับ และถ้ามันไม่ขึ้นมาเบรกเส้นกดราคาตรงนี้ เรามีวิธีการซื้อยังไงบ้าง แน่นอนครับ การซื้อที่แนวรับยังคงเป็นกลยุทธ์ที่หลายๆคนเนี่ย หรือใครที่แบบโอ้โหสาย ชอบเสี่ยงเนี่ย ซื้อที่เหวเนี่ย ชอบทำกันมากๆนะครับแล้วแนวรับของตัวมานาเอง ถ้าเราดูจากทรงกราฟ เราจะเห็นอยู่สองแนวด้วยกัน คือ ห้าสิบสอง บาท กับ สามสิบสาม บาท ที่เป็นแนวต้านเดิมของเขาตรงนี้ เห็นไหมครับ ที่เป็นแนวต้านเดิม ดังนั้นเนี่ย ส่วนตัวแล้ว ถ้าเรามองเป็นในรูปของแนวรับเนี่ย คงคิดว่ารอมาแต่ราคาประมาณ ห้าสิบสอง สามสิบสาม ทั้งสองแนวนี้ก่อน ดูซิสองแนวนี้ย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวไหม Bullish Divergence แท่งเทียน Rejection เกิดขึ้นหรือเปล่าในภาพ สี่ ชั่วโมงในภาพ Time Frame Day แบบนี้ ถ้ามีอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะครับ อาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อได้ หรือ ย่อลงมาสุดๆเลยนะครับ สมมติมันย่อลงมาที่ สามสิบสาม แล้วมีอาการอะไรครับ มีอาการยก low เฮ้ย ถ้ากราฟเริ่มมีอาการยก low แบบนี้ อันนี้อาจจะเสี่ยงเข้าได้ อ่ายก low แล้วอาจจะเสี่ยงเข้าได้นะครับ แต่ปกติแล้วเวลาผมจะเข้าอ่ะ ผมจะรอให้สมมติกราฟมันเหวี่ยงลงมาเลย ขึ้นไปลงมา เฮ้ย กราฟยก low และจังหวะที่มันเด้งตรงเนี้ย ผมจะรอให้ภาพ Time Frame Day มีสัญญาณซื้อ Three Golden เขียวซะก่อน ซี ดี ซี Action Zone เขียวซะก่อน แล้วค่อยหาจังหวะซื้อตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ MANA ดังนั้นณตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แน่นอนครับกราฟลงร่วงมาอย่างรุนแรงเลย อาร์ เอส ไอ ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน อาจจะเกิดการกลับตัวได้เร็วๆนี้ ถ้าขึ้นไปแล้วไม่สามารถฝ่าเส้นสีเขียวได้มันจะยังคงเป็น downtrend อยู่ ซึ่งจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อมาสู่แนวรับ ห้าสิบสอง สามสิบสาม เมื่อมาเจอแนวรับ ห้าสิบสอง สามสิบสาม แล้วมีสัญญาณกลับตัวไหม ถ้าไม่มีฉันรอจังหวะยก low ยก low แล้วรอสัญญาณเขียวจังหวะที่เห็นไหมขึ้นไปปุ๊บจังหวะแรกเรายังไม่ซื้อ เพราะเราไม่รู้มันได้ขึ้นจริงหรือเปล่า ย่อลงมาแล้ว เฮ้ย อาการมันมีอาการยก low เลยเว้ย เริ่มเป็นสัญญาณว่าแบบเนี้ยน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นและ พอยก low ปุ๊บ ฉันรอสัญญาณซื้อสัญญาณเขียวภาพ time frame day มา แล้วเราค่อยแบกไม้เข้าซื้อกันนะครับสำหรับตัวของ MANA เนาะช่วง ห้าสิบสอง สามสิบสาม แต่ถ้าลงแรงกว่านั้นก็จะไปเจอกันที่ สิบสอง เหรียญนะครับ เจอกันที่ สิบสอง เหรียญเลยนะครับ เรียกได้ว่าไป <laughs> ได้ราคาต้นน้ำเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ MANA นะ ต่อมาตัวของ SAND ครับ SAND เองเนี่ยคล้ายคลึงกับตัวของ MANA มากครับ หลังจากที่หลุดแนวรับสำคัญ สี่จุดสาม เหรียญ ตรงนี้เห็นไหม เป็นแนวรับที่ SAND ลงมาแล้วมีอาการเด้งขึ้นไปได้ แต่ปัจจุบันหลุดลงมาแล้ว หลุดแนวรับสำคัญตรงนี้บ่งบอกอะไรบ้างนะครับการที่เขาหลุดแนวรับสำคัญตรงนี้เหมือนกับตัวของ MANA เลย เป็นสัญญาณที่บอกว่าฉันเป็นเทรนขาลงเสียทรงขาขึ้นแล้วนั่นเอง คุณสังเกตเห็นไหม มีการกด high ทำ high ที่ต่ำลง ทำ low ที่ต่ำลง เมื่อเขาเบรก สี่จุดสาม เหรียญลงมาข้างล่าง และร่วงลงมาอยู่อย่างรุนแรง สู่แนวรับต่อไปคือประมาณ สามจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเก้า เหรียญ สำหรับใครที่อยากรู้ราคาไทยเติ้ลแนะนำว่าคูณประมาณ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ บาทเข้าไปนะครับ จากราคาแนวรับแนวต้านพวกนี้แล้วคุณจะได้ราคาไทยโดยประมาณนะครับ ณ ตอนนี้ตัวของ SAND เอง ถ้าเกิดเราดูจากทรงกราฟ แนวรับตามทรงกราฟเนี่ยมีอยู่สองแนวด้วยกันครับ คือโซนกล่องสีเขียวที่ผมตีไว้เลยนะครับ ตัวของ สามจุดสาม ซึ่งเบรกลงมาแล้ว แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า ถ้าหลุดสองแนวนี้ ลุ้นอีกทีคือหนึ่งเหรียญนะครับ อีกทีคือหนึ่งเหรียญประมาณ สามสิบสี่ บาท ซึ่งเคยเป็นแนวต้านเก่าของ รอบที่แล้วนะครับ SAND เนี่ยมีสิทธิ์ลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับลงมีสิทธิ์ลงมาถึงตรงนี้เลยเพราะปัจจุบัน SAND ยังไม่มีอะไรมาบ่งบอกเราเลยว่าฉันจะกลับตัวได้แล้วนะสัญญาณกลับตัวยังไม่มีเลยนะครับทีนี้ เราจะมีจังหวะในการซื้อยังไงบ้างก็คล้ายคลึงกันนะครับคือเราจะรอเบรกเส้นกดราคาของ SAND ก่อนเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะจะ รอรอบเล็กตรงนี้เนี่ยรอบเล็กเบรกปุ๊บฉันซื้อเลยอ่ะเดี๋ยวผมตีเส้นให้ดูนะ เบรกตรงนี้ปุ๊บฉันซื้อเลยก็ได้หรือคุณจะรอรอบใหญ่คือเบรกเส้นข้างนอกตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับสายที่เป็น break out นะครับส่วนใครอยากซื้อที่ buy the dip นี่นะครับเป็นไง buy the dip นะครับแต่ลุงฉลกเนี่ยบอกนะครับว่าเฮ้ยถ้ามาถามผมอะว่าวันนี้ SAND จะลงเป็นจุดต่ำสุดที่ราคาเท่าไหร่ผมไปฟังลุงฉลกมานะครับลุงแกบอกผมมาว่า ถ้าเกิดใครอยากรู้ราคา dip ราคาต่ำที่สุดนะครับให้ทำบุญเยอะๆนะครับตายไปจะได้เกิดเป็นเทวดาจะได้รู้นะครับว่าจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ไม่มีใครรู้นะครับนอกจากว่าคุณเป็นเป็นเทวดาก่อนแล้วก็กลับมาเทรดบิตคอยน์นะครับ อ่ะแต่ที่เรารู้คือแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กับ หนึ่ง เหรียญครับเรารอดูซิเฮ้ยถ้าย่อลงมาโซนนี้เนี่ยแล้วมีสัญญาณกลับตัวหรืออาการยก low ยก low แบบนี้นะครับย่อลงมาแล้วเริ่มมีอาการยก low เฮ้ยแบบเนี้ยน่าสนใจนะที่เราจะเริ่มกลับมามองเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะก่อนที่ SAND มันจะบินเนี่ย เราย้อนดูในอดีตกันครับอ่าย้อนดูในอดีตกัน คุณสังเกตไหมก่อนที่ SAND มันจะบินแบบโอ้โหมโหฬารเนี่ยมันก็ขึ้นไปครับนี่มันก็ขึ้นไปแบบโหดมากเห็นไหมขึ้นไปปุ๊บ ย่อลงมาจากไฮเนี่ยย่อลงมาตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้คือรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วเนี่ยย่อลงมาประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด อ่าคล้ายๆรอบนี้เลยนะครับพอย่อตรงนี้ปุ๊บเราสังเกตเห็นแล้วเฮ้ยย่อลงมาตรงนี้แล้วนะครับเริ่มมีอาการแล้วครับเริ่มมีอาการวิ่งขึ้นไปข้างบนจนมีสัญญาณเขียวมาสัญญาณซื้อภาพ time frame day มาแบบเนี้ยเราก็ซื้อซึ่งถ้าเกิดเราย่อยไปดูในภาพเล็กๆเนี่ย นะเราย่อยไปดูในภาพเล็กๆเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตเห็นเห็นไหมย่อลงมาปุ๊บมีอาการเนี่ยย่อลงมาถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ย่อลงมาปุ๊บเริ่มมีอาการยกโลแล้วมีสัญญาณเขียวให้เราซื้อบริเวณนี้ดังนั้นเรารอภาพแบบนี้นะครับสำหรับตัวของ SAND ถ้าเกิดมันจะลงมาถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ของ ทรงกราฟณปัจจุบันที่ราคาเท่าไหร่เอ่ยราคาประมาณช่วง หนึ่งจุดเก้า ครับ อ่า เดี๋ยวดูแป๊บนึง <laughs> Fibo อ่ะ มาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมงงเลย ช่วงราคา หนึ่งจุดเก้า นะครับ ช่วง หนึ่ง เหรียญ เรารออาการแบบในอดีตครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้าซื้อกันเมื่อมีอาการยก low และมีสัญญาณซื้อภาพ Time Frame Day แบบนี้โอ้โห สบายใจกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับตัวของ SAND SAND ถ้าอยากกลับเป็นเทรนขาขึ้นครับ สิ่งที่เขาจะต้องทำเลยคือเขาจำเป็นต้องทำยังไงเอ่ย เขาต้องเบรกเส้นกดราคา สอง เส้นนี้ให้ได้ และถ้ามองตามทรงกราฟตามทรงกราฟ SAND เนี่ยทำ high ล่าสุดไว้ที่ประมาณ ห้า เหรียญครับ เขาจำเป็นต้องเบรกห้าเหรียญไปให้ได้ก่อน เพื่อที่จะมองว่า SAND จะเป็นทรงขาขึ้นจากทรงกราฟอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่เบรกเราจะใช้กลยุทธ์แบบรอบที่แล้วคือรอให้มันย่อลงมาสุดๆเลยช่วงนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่ง เหรียญ ย่อลงมาแล้วเกิดการยก low จังหวะเด้ง มีสัญญาณซื้อภาพ Time Frame Day จาก Indicator Trend Following Three Golden ซี ดี ซี Action Zone เราก็ตามได้ครับสำหรับตัวของ SAND ต่อมากาล่าตัวสุดท้ายครับ แผนจะคล้ายๆกันเลยแต่กาล่าเนี่ยโอ้โหเลื่อนลงแบบสุดจัดประหลัดบอกนะครับ <laughs> ต้องพูดคำนี้เลยครับ ลงกันแบบโอ้โหสุดๆไปเลย ถ้ากาล่าหมดรอบเองเนี่ย ผมคิดว่าช่วงนี้น่าสนใจในการช้อนซื้อนะครับ ถ้ามันยังมีอนาคตนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็กล่าวกันไว้นะครับ ว่าไอเหรียญพวกนี้ ซื้อเก็บไว้เนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่า คือกล่าวกันไว้เยอะนะครับ ว่าเนี่ยมันโลกอนาคตนะครับ แต่ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น ผมก็คิดว่านะจังหวะนี้ เป็นจังหวะที่สวยงามแล้วแหละ แต่ไม่ใช่ว่าปัจจุบันที่ผมลงคลิปที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ย คุณจะเข้าซื้อเลยนะครับ อย่าพึ่งนะครับ มันยังกราฟยังบอกว่ายังลงได้อยู่ และยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ <laughs> ดังนั้น อย่าเพิ่งดมกาวนะครับ บางคนเนี่ยวางกาวแล้วดมยาดมแล้วนะครับ จะเป็นลมกันนะครับ ทั้งพอร์ตเนี่ย ซื้อแต่ตัว Metaverse นะครับ เรียกได้ว่าดมยาดมกันทั่วหน้านะครับณ ปัจจุบันเองกาล่าลงกันแบบโอ้โหระเนระนาดเลยนะครับ ส่วน แนวต้านเนี่ยยังเหมือนตัวของ SAND คล้ายๆกันคือมีแนวต้านสองแนวนะครับ ถ้ามัน break out แนวใดแนวหนึ่งคุณอาจจะ follow buy ได้ แต่ถ้ามันไม่ break out ล่ะ เรารอราคาไหนบ้าง ถ้าเราดูจากตัวของกาล่าเอง เราวัด Fibonacci ไว้เนี่ย แปดสิบแปดจุดเจ็ด เนี่ย อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก เหรียญ คุณเอาอยากได้ราคาไทยคูณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาทไป กล่องเนี่ยเป็นกล่องที่น่าสนใจครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหก เนี่ย ย่อลงมาตรงนี้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าย่อลงมาตรงนี้แล้วเราซื้อเลยนะครับ ย่อลงมาตรงนี้แล้วเรายังไม่ยังไม่ซื้อเรารอสัญญาณกลับตัวก่อน หรือรอจังหวะที่มันเป็นยังไงครับ รอจังหวะที่ย่อลงมาแรงๆเลยนะ แล้วจังหวะยกโล เฮ้ย ยกโลเสร็จปุ๊บเด้ง มีสัญญาณซื้อสัญญาณเขียวแบบตัวของ SAND อ่า จากภาพ Time Frame Day Indicator Trend Following มีสัญญาณซื้อ และเราค่อย Follow buy กันได้นะครับณตอนนี้แนวรับที่น่าสนใจอยู่ที่ช่วง หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ รอสัญญาณกลับตัวที่โซนนี้หรือรออาการยก low ก่อน ค่อย follow buy กันทำไมเราต้อง ซื้อเมื่อมันยก low ด้วยล่ะอ่ะมาดูกันดูของกาล่าถ้าคุณดูดีเนี่ยเห็นไหมก่อนที่มันจะขึ้นไปเนี่ย มันร่วงลงมาเสมอนะครับเนี่ยกาล่าเนี่ยดูจากทรงกราฟนะเห็นไหม ถ้าเราดูจากอดีตเองเนี่ยกาล่ากด high นี่ย่อลงมากด high เห็นไหมครับกด low เห็นไหมขึ้นไปอย่างนี้ยังไม่ทำ higher high นะแต่จังหวะที่มันย่อลงมาตรงนี้ปุ๊บเฮ้ย ไอตัวกาล่าในอดีตเนี่ยมันมีอาการอะไรครับ เหมือนจะมีอาการยก low เล็กๆเว้ยแต่พอมันมีจังหวะยก low เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าเรารอสัญญาณซื้อแบบนี้มาก่อนเห็นไหม จังหวะที่มัน ยก low ปุ๊บเด้งขึ้นมามีสัญญาณซื้อมีสัญญาณซื้อแล้วซื้อปุ๊บตั้ง stop loss ไว้ที่ low ล่าสุดอ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยสำหรับใครที่กำเงินสดรอช้อนเหรียญพวกนี้อยู่กาล่ามานาแซนเนี่ยอีกสักหลายช่วงน่าจะเป็นอาทิตย์นะครับถ้าเกิดย่อลงมาถึงแนวรับที่เรากล่าวไว้เนี่ยหรือมโนไว้ว่ามันจะลงมาเรารอ pattern แบบนี้กันซะส่วนใหญ่ครับย่อลงมาสุดยก low จังหวะเด้งมีสัญญาณซื้อแล้วเราค่อย follow buy กันคุณอาจจะได้ราคาต้นน้ำราคาใหม่ ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับสำหรับใครที่กำเงินสดไว้แต่ใครที่ถือเหรียญมาอยู่ อันนี้คุณก็แล้วแต่นะครับแล้วถ้าถามผมผมจะ cut เมื่อมันมีสัญญาณขายนะครับอย่างกาล่าเองเนี่ยมันมีสัญญาณขายตั้งแต่ราคา ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วจากภาพ Time Frame Day เนี่ย คือคุณนึกออกไหมถ้าคุณทำตามระบบหรือคุณมีระบบในการเทรดคุณไม่ต้องมายอมไม่ต้องมานั่งรับความเสี่ยงนะวันนี้ที่ลบลงมามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากสัญญาณขายภาพ Time Frame Day แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าถามผมก็ แล้วแต่คุณแล้วกันว่าคุณจะสู้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะคัดรักษาชีวิตก่อนยอมให้มีดบาดนิดเดียวดีกว่าต้องตัดนิ้วทั้งห้านิ้วในมือของเรานั่นเองนะครับทุนที่เราเหลืออยู่ยังสามารถปั้นใหม่ได้แต่ถ้าคุณไม่เหลือทุนเลย มันก็ไม่สามารถ เพิ่มพูนให้มันเท่าเก่าได้นะครับยังไงก็ลองไปวางแผนกันให้ดีแล้วกันนะสำหรับสามตัวนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะส่วนใครอยากสนับสนุนช่องเราทำง่ายๆนะครับผ่านสมัคร Youtube Membership เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ได้เลยนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดด้วยรักและชามะนาวสวัสดีครับ